สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณวิมลตรีทองขาวนะคะ หรือพี่มนของน้องๆค่ะ พี่มนมีอาชีพเป็นนักเทคนิคการแพทย์คำว่านักเทคนิคการแพทย์คืออะไรคะ
ค่ะ นักเทคนิคการแพทย์นะคะก็คือเป็นวิชาชีพทางการแพทย์นะคะที่ ทำงานในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะ ทำหน้าที่ในการตรวจวิเคราะห์นะคะทดสอบ
ค่ะ
สิ่งส่งตรวจต่างๆนะคะที่ เก็บมาส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการนะคะไม่ว่าจะเป็นเลือดนะคะปัสสาวะเสมหะหรือว่าสิ่งส่งตรวจใดๆก็แล้วแต่นะคะที่แพทย์ ส่งมาเพื่ออยากรู้ว่า คนไข้เนี่ยเป็นอะไรนะคะ เมื่อเราได้สิ่งส่งตรวจมาแล้วเนี่ยก็คือทำการวิเคราะห์ทดสอบนะคะแล้วก็รายงานผลไปนะคะเพื่อแพทย์จะนำผลเนี่ยค่ะไปใช้ในการวิเคราะห์ ประเมินพยากรณ์โรคนะคะ
ว่าอนาคตอาจจะมีภาวะอะไรได้บ้าง
ว่าเป็นโรคอะไรใช่ค่ะหรือว่าอาจจะคนไข้ที่มาตรวจสุขภาพเฉยๆก็เหมือนเป็นการทำนายภาวะ ร่างกายของเราใช่ไหมคะเพื่อ ดูแลตัวเองอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดมองไปแล้วเนี่ยถ้าน้องๆเขาอยากจะมาเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะน้องควรจะเรียนสายวิทย์อย่างเดียวไหมหรือสามารถไปสาย อาชีพแล้วก็ค่อยวกกลับมาเข้ามหาวิทยาลัยในคณะนี้ได้อะคะ
ค่ะ นักเทคนิคการแพทย์นะคะน้องต้องเรียนสายสามัญใช่ไหมคะ
ค่ะ
จบสายวิทย์คณิตนะคะ
ต้องวิทย์คณิตอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทางสายอาชีพไม่ได้นะคะ
ค่ะแล้วพอต่อจากนั้นนะคะต้องเข้าเลือกเข้าคณะอะไรคะ
ค่ะก็เลือกเข้าคณะเทคนิคการแพทย์นะคะหรือว่าตอนนี้เนี่ยคณะที่มหาลัยที่เปิดสอนนะคะมีอยู่10แห่งนะคะตอนนี้เขามีแต่ละมหาลัยเนี่ยอาจจะใช้ชื่อคณะที่แตกต่างกันบ้างนะคะมีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมหาลัยเชียงใหม่ ขอนแก่นนะคะ วลัยลักษณ์นะคะนเรศวร นะคะมีหลาย แล้วก็มีอย่างเอกชนนะคะก็จะมีม.รังสิตแล้วก็ม.หัวเฉียวนะคะอ๋อและภาคใต้ของเราก็มีมอนะคะสงขลานครินทร์อีกที่หนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอมองแล้วเส้นทางอาชีพโอกาสความก้าวหน้าของอาชีพเนี้ยค่ะนอกจากเป็นนักเทคนิคการแพทย์แล้วเนี่ยน้องสามารถเป็นอะไรต่อจากนั้นได้อีกคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งตัวนิดนึงคือบางทีเนี่ยน้องอาจจะเข้าใจว่านักเทคนิคการแพทย์เนี่ยทำงานได้เฉพาะในห้องแลบหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำห้องแลบตามการโรงพยาบาลอย่างเดียวก็ได้นะคะก็มันจะมีห้องปฏิบัติการของบางทีโรงงานผลิตนมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะนักเทคนิคการแพทย์ก็สามารถไป ควบคุมคุณภาพทำแลบเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพของโรงงานเหล่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าน้องไม่อยากทำงานในห้องแลบนะคะไปเป็นเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์หรือว่า อุปกรณ์ทางการแพทย์ทุกอย่างนะคะเราสามารถเหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายได้นะคะหรือว่าอยากไปเป็นนักวิจัยนะคะ เป็นอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะก็คือเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะคะแล้วก็ไปเป็นอาจารย์สอนนี้ได้นะคะนักวิจัยนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วความน่าสนใจของอาชีพนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ นักเทคนิคการแพทย์นะคะเราก็จะเห็นมองผ่านกล้องใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะเม็ดเลือดเป็นยังไงเนี่ยค่ะเม็ดเลือดบางทีเนี่ยไม่เคยเห็นใช่ไหมคะหรือว่าพาราสิตตัวเล็กๆเนี้ยคนทั่วไปก็จะไม่เคยเห็น
อะไรที่มองเห็นด้วยตาเปล่ามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะได้เห็น
ใช่ นักเทคนิคการแพทย์ก็จะเห็นนะคะ
อ่าค่ะ
แล้วก็มีความภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการช่วยเหลือนะคะ นักเทคนิคการแพทย์ก็คือเหมือนเป็น ตัวช่วยให้แพทย์ช่วยแพทย์เนี่ยให้รู้ว่า ช่วยเหลือคนไข้นะคะ
วินิจฉัยโรคได้แม่นยำขึ้นนะคะอืมโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า พี่มนต์อยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆที่สนใจที่จะประกอบอาชีพเทคนิคการแพทย์บ้างคะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆนะคะที่อยากจะเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็คือต้องเรียนสาย สามัญนะคะวิทย์คณิตนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือต้องมีใจรักนะคะชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะเพราะว่านักเทคนิคการแพทย์เนี่ย ก็อย่างหนึ่งก็คือวิชาชีพทางการแพทย์เนี่ยก็ต้องมีการเสียสละอยู่แล้วนะคะเพราะบางอย่างเราก็ต้องทำงาน24 ชั่วโมงใช่ไหมคะเป็นกะอะไรเงี้ยค่ะ เวลาที่คนอื่นนอนบางทีเราอาจจะไม่ได้นอนนะคะก็เหมือนวิชาชีพทั่วไปเนี่ยค่ะก็ต้องมีความเสียสละนะคะแล้วก็คือเดี๋ยวนี้เทคนิคการแพทย์ก็ไม่ได้ทำเฉพาะในห้องแลบอย่างเดียวนะคะมีทำวิชาชีพต่างๆที่พูดมากล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะแล้วก็อาจจะเป็นถึงระดับผู้บริหารก็ได้นะคะ ค่ะ
โอเคแล้วหวังนะคะว่าสิ่งที่พี่มนต์ได้บอกเราวันนี้เนี่ยจะสร้างนักเทคนิคการแพทย์รุ่นใหม่เกิดขึ้นได้ในอนาคตต่อไปข้างหน้าขอบคุณพี่มนต์มากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ